สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดง ก็จะพาเพื่อนมาปลูกต้นกวนอู หรือบอนที่เป็นสีแดง ปลูกยังไงให้สวยแตกกอเร็วนะคะ มีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันอีกแล้วนะคะ เมื่อเจอแล้วก็ต้องเอามาบอกนะคะ เคล็ดลับ เด็ดๆเหล่านี้นะคะ เพื่อนๆบางคนก็ยังไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้น ไปดูกันว่ากุหลาบแดงทำยังไง อันนี้ก็เพิ่งปลูกนะคะเนี่ยเพิ่งปลูกแล้วก็แตกหน่อแล้วนะคะเนี่ย ดูนะคะเนี่ย แตกหน่อเร็วมากเลย อันนี้เพิ่งปลูกนะคะ เพิ่งแยกออกมานะคะ และวันนี้ก็จะมาปลูกให้ดูว่าปลูกยังไงให้แตกเร็วนะคะ ใช้อะไรใส่ยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ และวันนี้ก็จะใช้กระถางตัวนี้นะคะ เพื่อนๆมาปลูกให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะปลูกให้ดูสัก3ต้นนะคะ วันนี้นะคะ สัก3ต้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆมี อะไรก็ได้นะคะ กระถางอันไหนก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆหาได้นะคะนำมาปลูกนะคะ วันนี้ก็จะปลูกให้ดูนิดนึงนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะปลูกต้นขนาดนี้นะคะ วันนี้ก็จะปลูกต้นขนาดนี้นะคะ เนี่ย อันนี้เพิ่งแยกออกมานะคะ เนี่ยเพิ่งแยกออกมา แล้วก็ เนี่ยจะปลูก ต้นขนาดนี้นะคะ ให้โตเร็วแบบทันใจเลยนะคะ แล้วก็ ใช้อะไรยังไงนะคะ นี่แหละค่ะ ขนาดนี้เพื่อนๆมีต้นบอนสี สีแดงนะคะ อันนี้คือเน้นสีแดงนิดนึง เพราะว่าสูตรดินตัวนี้นะคะ สีจะออกมาสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำตามคลิปนี้ บอนสีของเพื่อนก็จะแตกกอเต็ม แล้วก็ได้ขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้นนะคะ แตกหน่อตรึมเลยล่ะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะคะ และเดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยนะคะ จะปลูก และสิ่งที่สำคัญในการปลูกวันนี้นะคะ กุหลาบแดง จะมีสูตรเด็ดก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้คือเด็ดสุดๆเลยนะคะเพื่อน ดินตัวนี้นะคะคือสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะนำมาปลูกบอนสีให้แตกกอแบบนี้นะคะ ให้เขาแตกกอเร็วแบบนี้นะคะ เคล็ดลับเนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆมาปลูกไม่กี่วันนะคะ แตกเต็มเลยนะคะเนี่ย ก็ใช้ดินตัวนี้ ดินตัวนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ เนี่ยดินตัวนี้ก็จะมี ถ่าน อันนี้คือผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้มีถ่าน มีขี้เถ้า มีใบมะขาม นะคะ มีใบมะขาม แล้วก็ดินเผานะคะ ดินเผาที่เพื่อนๆหาได้นะคะ เนี่ยดูเลยนะคะ ว่าหน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มีขี้เถ้านะคะย้ำอีกทีหนึ่งมีขี้เถ้าดินเผาไฟนะคะดินเผาไฟแล้วก็ ใบมะขามที่มันผุๆหรือใบไม้ใต้โคนที่มันผุๆแล้วนะคะเพื่อนแล้วนำไปกวาดมาเลยนะคะเพื่อนๆกวาดมาจากใต้โคนมะขามเลยนะคะเอาที่ ด้านบนออกเสร็จแล้วก็ เอาใบที่มันแบบนี้ออกก่อนนะคะใบแบบนี้ออกไปแล้วก็เหลือแต่ใบผุๆด้านล่างนะคะอยู่ให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีถ่านนะคะเพื่อนๆถ้ามีถ่านเพื่อนๆตำละเอียดนะคะ อันนี้วันนี้ไม่ได้ทำให้ดูนะคะแค่บอก แล้วเพื่อนๆตำละเอียด แล้วนำมาผสมรวมกันให้ได้แบบนี้นะคะเพราะว่าคลิปอื่นๆกุหลาบแดงก็เคยลงไปบ้างแล้วนะคะอันนี้คือมาเน้นรายละเอียดให้เพื่อนได้ดูอีกคนนึงอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยากได้บอนสีกวนอูพุ่มใหญ่ๆแต่กอเร็วนะคะเคล็ดลับนี้นะคะ โดยการที่ปลูกจากต้นขนาดนี้ ไม่กี่วันได้เป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เมื่อเราผสมดินได้เสร็จนะคะ ผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะอันนี้ มีถ่านมี ใบมะขามผุหน้าดินแล้วก็กวาดจากหน้าดินมานะคะมีดินเผาอะไรนี่แหละรวมกันให้เป็นแบบนี้นะคะเพื่อน จากนั้นนะคะเพื่อนก็ จากต้นเล็กนะคะถ้าเป็นต้นใหญ่ก็ปลูกได้เลยนะคะอันนี้คือทำต้นเล็กให้ดูนะคะวันนี้นะคะ เราต้องการที่จะขยายพันธุ์แล้วก็ได้เยอะๆนะคะ ดินตัวนี้นำผสมเสร็จเราก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะเนี่ยมีถ่านมีอะไรอยู่ในนี้นะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จเพื่อนๆก็ตักใส่นี้เลย นะคะ สูตรนี้ กุหลาบแดงทำหลายสูตรแต่ว่าถ้าปลูกบอนสีกวนอูแนะนำให้ใช้สูตรนี้ชัวร์มากๆเลยทำมาแล้วแล้วก็ได้ผลแล้วนะคะ จึงนำมาย้ำให้เพื่อนๆสำหรับ FC ของกุหลาบแดงนะคะและก็ช่องวันล้านวิวนะคะก็จะมีเคล็ดลับตลอดเหมือนกันอีกช่องหนึ่งนะคะ นั่นแหละค่ะ ต้นนี้ก็เพิ่งแยกออกไปนะคะถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะเนี่ยเพิ่งแยกหน่อออกมานะคะแล้วก็รากก็เริ่มจะเดินนิดนึงนะคะแต่ว่าเราต้องการให้เขาไปเร็วๆเลยนะคะ นะคะ นี่ค่ะ รากเริ่มเดินขาวขึ้นมานิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเขา อิ่มน้ำเต็มที่เราก็สามารถลงกระถางนี้ได้เลยนะคะเพราะว่า อันนี้คือใส่แต่แค่ขุยมะพร้าวไว้นะคะ กับ ไม่เยอะนะคะ เนี่ยเมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะเห็นไหมรากนะคะเพื่อนๆจากนั้นเพื่อนๆก็ใช้ดินตัวนี้นะคะ แหวกลงเป็นลงตรงกลางนะคะเพื่อน แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ จากนั้นก็เอาดินตัวนี้กลบลงไปนะคะ เนี่ย บอกได้เลยว่า ดินตัวนี้นะคะ บอนสีชอบแล้วก็แตกกอได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นดินใต้โคนมะขามด้วยนะคะและสีก็จะออกมาจัดนะคะ สีก็จะจัดสวยมากๆเลยนะคะอันนี้คือหนึ่งต้นนะคะเพื่อน นี่แหละค่ะ เดี๋ยวยังมีทีเด็ดอยู่นะคะอย่าเพิ่งกดออกนะคะยังมีเคล็ดลับอีกนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะปลูกให้ดู สัก3ต้นนะคะ โดยการที่ทำแบบนี้นะคะ เพราะบางคนนะคะยังหาจุดไม่ได้ว่าทำยังไงอยากได้สวยๆนะคะอันนี้กุหลาบแดงเจอนะคะพอเจอแล้วก็เลยนำมาบอกนะคะ เพราะปกติก่อนหน้านี้กว่าจะค้นหาวิธีได้นะคะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะคะที่จะได้ บอนสีสวยๆนะคะ ก็มีหากันหลายวิธีเหมือนกันนะคะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะปลูกให้ดู3ต้นนะคะ อันนี้รากก็เริ่มเดินเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น เนี่ยพอรากแบบนี้นะคะรากเริ่มเดินแบบนี้แล้วเพื่อนๆสามารถที่จะ แยกออกมาใส่แบบนี้ได้เลยนะคะ นิดเดียวเองนะคะ แล้วก็ นี่แหละเรารวบแบบนี้ ดินผุผุใบมะขามผุผุผสมกับ ดินขี้เถ้าแล้วก็ถ่านนะคะ แล้วจะมีวิธีโดยการที่เราทำยังไงต่อนะคะเดี๋ยวอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้องไม่ได้3ต้นนะคะเพื่อน เนี่ยยิ่งเป็นแบบนี้ยิ่งสวยนะคะ ก็จะสวยแตกกอเร็วมากเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะทำรีบๆให้เพื่อนๆดูนะคะ รากเขาเริ่มเดินนะคะ3ต้นพอดีเลยเหมือนรู้เลยนะคะ นี่ค่ะ อยากได้ขยายพันธุ์ชอบมากเลยค่ะเวลาปลูกเป็นพุ่มแล้วสวยมากกวนอูกวนจำพวกบอนที่เป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆใช้สูตรนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเพื่อน และเมื่อเพื่อนๆทำเสร็จแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เคล็ดลับต่อไปนะคะ คือน้ำที่จะเอามารดนะคะเพื่อนน้ำที่เรามารดนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ M150 ตัวนี้หรือเครื่องดื่มชูกำลังชนิดใดก็ได้จะเป็นแบรนด์หรือเป็นซุปไก่อะไรก็ได้หมดนะคะ เพื่อนๆเทใส่ลงไปเลย2ฝานะคะ อันนี้ก็มีอยู่ประมาณ2ฝานะคะ เนี่ยเทใส่หมดเลยนะคะ ประมาณ2ฝานี้นะคะเพื่อน นี่แหละค่ะ2ฝานะคะ น้ำประมาณ3ลิตรนะคะ จากนั้นนะคะผงชูรสประมาณ1ช้อนตัวนี้นะคะเนี่ย ช้อนขนาดนี้ค่ะใส่ลงไป นะคะ อันนี้คือผงชูรสนะคะพอดีเอากระปุกนี้มาใส่นะคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อน คนให้เข้ากันเลย นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเนี่ยเมื่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อย น้ำตัวนี้นะคะเราก็มารดเลย นี่แหละค่ะ รดลงไป นะคะ รดลงไปเลยนะคะเนี่ย อันนี้คือเห็นผลเร็วมากเลยกุหลาบแดงทำแล้วตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อนะคะเอ้ยมันจะแตกได้ไง เพราะว่ามีหญ้ามีอะไรด้วยใช่ไหมคะเพื่อนดูนะคะ แต่ว่าพออยู่ไปสักพักหนึ่งอะ แตกสวยมากเลยค่ะ บอกเลยว่า สุดยอดนะคะดินตัวนี้นะคะสุดยอดจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะเมื่อได้หน้าตาแบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนก็ นำไปวางตรงที่ ร่มนิดนึงนะคะ ร่มนิดนึงแล้วก็ช่วงเช้าให้โดนแสง แสงไม่จัดนะคะให้โดนแสงอ่อนๆช่วงเช้ายิ่งดีนะคะเพื่อน เนี่ยแล้วถ้าเพื่อนๆมีที่รองนะคะเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะเพื่อนหาที่รองมานิดนึงก็ได้นะคะ หาอะไรรองไว้นะคะน้ำที่เราลดลงไปแบบนี้นะคะจะได้ขังไว้เขาจะได้ไม่แห้งนะคะเพื่อนช่วงที่เราปลูกใหม่ๆอย่างนี้นะคะ เอารองไว้เลยนะคะรองแบบนี้นะคะ รองเอาไว้แบบนี้นะคะ น้ำจะได้ไม่ขาดแล้วก็เขาก็จะไม่เหี่ยวนะคะเพื่อน รองไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่แหละค่ะพอสักพักหนึ่งอ่ะประมาณ ตีว่าไม่เกินครึ่งเดือนนะคะรับรองว่า เพื่อนๆจะได้ผลลัพธ์ที่ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่คือผลลัพธ์ เห็นไหมคะ เห็นไหม ผลลัพธ์ที่ทำมาแล้วได้ผลเกินคาด อันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งว่า แตกกอดีจังนะคะ ถ่านตัวนี้เพื่อนๆไม่ใส่ก็ได้นะคะเนี่ยนะ ถ่านอันใหญ่เกินนะคะเอาอันเล็กๆพอนะคะอันที่ประมาณที่ผงละเอียดแบบนี้นะคะ เนี่ยบดละเอียดแบบนี้แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ถ่านนี้จะช่วยให้บอนสีแดงนะคะ เขาจะชอบมากๆเลยนะคะ เขาจะชอบแบบสีแดงๆอ่ะใช่ไหมคะ นี่แหละ เคล็ดลับนะคะ ทุกต้นเลยนะคะนี่ค่ะเนี่ย เหมือนกันเลยนะคะอันนี้ยากขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าปลูกแล้วประมาณ ครึ่งเดือนได้ไหมไม่ได้นะคะต้นนี้นะคะเริ่มนะคะ เริ่มสวยนะคะเนี่ยก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะว่าใครที่อยากมีบอนสีกวนอูนะคะที่สีสวยๆจะเป็นกวนอูหรือว่าบอนสีแดงนะคะเน้นสีแดงๆที่มีสีจัดๆนะคะให้ทำสูตรนี้เลยนะคะสวยงามมากๆนะคะ ถ้าสีต้องการสีจัดๆใช้สูตรนี้เลยนะคะบอกว่า โอเคเลยนะคะสูตรนี้ชัวร์มากๆเลยนะคะนี่แหละค่ะเลยทำให้เพื่อนๆได้ดูว่าเนี่ยเคล็ดลับที่กุหลาบแดงทำแล้วก็ได้ผลเกินคาดจริงๆนะคะ นี่ยังมีอีกเยอะเลยนะคะที่ทำไว้แล้วก็ได้ผลนะคะเนี่ย สีก็เริ่มสวยนะคะ นี่ค่ะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันว่า ได้ผลเกินคาดจริงๆนะคะ แล้วก็ จากไม่กี่วันจากต้นเล็กๆแบบนี้นะคะจะโตเร็วมากเลยเพื่อนๆเพื่อนๆที่อยากได้ลองไปทำกันดูนะคะแล้วเดี๋ยวกุหลาบแดงพาไปดูต้นใหญ่ กอใหญ่กันนะคะ และนี่ค่ะ สักพักหนึ่งพอเขาแตกกอแบบนั้นเสร็จเรามาเปลี่ยนใส่แบบนี้เลยนะคะเพื่อน จะสวยมากๆขอบอกนะคะไม่ว่าจะเป็นกวนอิมกวนอูฮกหลงนะคะดูพุ่มๆนะคะเพื่อน จะสวยมากนะคะนี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยที่กุหลาบแดงเลี้ยงนะคะเพื่อนๆใครที่อยากได้เนี่ยเหมือนต้นนี้นะคะสีสดมากเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ได้แตกหน่อเท่าไหร่นะคะเพราะว่าใช้ สูตรบำรุงอยู่นะคะแต่ต้นนี้นะคะเริ่มแตกเต็มนะคะใช้สูตรเดียวกันนะคะเนี่ยเริ่มแตกแล้วนะคะ ทุกต้นนะคะมีที่มาที่ไปทั้งนั้นของกุหลาบแดงใช้สูตรแต่ละสูตรไม่เหมือนกัน สูตรไหนดีจริงก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะคะและสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็ขอติดตามกันไว้นะคะ จะได้ มีบอนสีสวยๆไว้ที่บ้านกันนะคะ ใครที่อยากมีบอนสีสวยๆก็ลองไปทำกันดูนะคะยังไงก็กราบขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามทุกๆท่านด้วยนะคะจะมีสวยๆแบบนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ